สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ KIM GARAM กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนนี้เนี่ยเรื่องราวข่าวคราวของการัมนั้นนะครับมีคนพูดถึงกันอยู่ตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคดีความต่างๆนะครับรวมไปถึงเรื่องราวในการแสดงเพลงการขึ้นแสดงร่วมกันกับสมาชิกคนอื่นๆในวงนะครับซึ่งในเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวจากชาวเนติเซนเกาหลีที่นำเอาคลิปการจัดแฟนมิทติ้งของสาวๆ LE SSERAFIM แบบงานกลางแจ้งนะครับออกมาพูดถึงกันอีกครั้งกับการเชียร์จากแฟนคลับนะครับที่ไม่ค่อยส่งเสียงเชียร์ให้กับ KIM GARAM เท่ากับสมาชิกคนอื่นๆในวงและสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็เลยอยากจะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าถ้าหากในตอนนี้นั้นการัมเนี่ยกลับมาร่วมโปรโมทกับเพื่อนๆร่วมวงในเพลง Fearless อีกครั้งในรายการเพลงต่างๆรวมไปถึงขึ้นแสดงในงานต่างๆร่วมกันกับวงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยกระแสจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับจะมีคนออกมาพูดถึงมากน้อยขนาดไหนรวมไปถึงกระแสของ FEARLESS นั้นเนี่ยจะดีเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าในตอนนี้เพลง FEARLESS นั้นสามารถเจาะเข้าชาร์ต Top 10 นะครับได้ทุกชาร์ตเพลงของประเทศเกาหลีแล้วซึ่งชาร์ตเพลง FEARLESS นั้นเนี่ยพุ่งขยับขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับสำหรับ LE SSERAFIM กับชาร์ตเพลงแต่ว่าก็ยังมีแฟนๆแล้วก็ชาว netizen บางส่วนนะครับที่บอกว่าที่ชาร์ตเพลง FEARLESS นั้นพุ่งขึ้นได้เร็วขนาดนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะข่าวของ KIM GARAM ซึ่งถ้าหากว่าในตอนนี้นั้นเนี่ยหลังจากที่ทางค่ายประกาศพักงานการัมไปนะครับซึ่งก็ถือว่าพักงานไปเนี่ยได้หลายวันมากๆแล้วนะครับและในตอนนี้นั้นข่าวของการัมก็ดูเหมือนจะซาซาลงไปบ้างแล้วถ้าหากว่าทางค่ายประกาศออกมาอีกครั้งว่าการัมนั้นจะกลับมาร่วมโปรโมทกับเพื่อนๆร่วมวงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทุกคนคิดว่ากระแสจะเป็นยังไงกันบ้างจะมีคนพูดถึงการัมกันหรือเปล่านะครับนอกจากนั้นเนี่ยจะถูกโจมตีหนักกว่าเดิมหรือว่าชาวเน็ตบางส่วนแล้วก็แฟนๆบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยนั้นเนี่ยจะทำยังไงกันบ้างโดยในก่อนหน้านี้ก็มีแฟนๆนะครับที่ออกมาพูดถึงเหมือนกันว่าถ้าหากการัมนั้นกลับเข้ามาทำงานร่วมกันกับวงอีกครั้งกลับมาร่วมโปรโมทอีกครั้งเนี่ยแฟนๆบางส่วนแล้วก็ชาวเน็ตบางส่วนที่ยังคงไม่เห็นด้วยกับเรื่องราวนี้อยู่เนี่ยก็คงจะออกมาโจมตีการัมเผลอๆเนี่ยอาจจะเป็นการโจมตีที่หนักกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับแต่แฟนๆอีกบางส่วนก็ยังคงอยากเห็นการัมกลับมาร่วมแสดงกับเพื่อนๆร่วมวงนะครับอยากให้การัมนั้นเนี่ยกลับมาขึ้นเวทีอีกครั้งกลับมาแสดงเพลง FEARLESS อีกครั้งเพราะว่าสมาชิกที่ไม่ครบวงเนี่ยแฟนๆบางคนก็บอกว่ามันดูเหมือนขาดหายอะไรไปบางอย่างถึงแม้ว่า blocking บางช่วงบางตอนเนี่ยจะดู smooth ขึ้นท่อนร้องของหลายๆคนเนี่ยถูกเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าวงเนี่ยที่เดบิวต์มา 6 คนเวลาที่ขึ้น stage เพียงแค่ 5 คนเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะโล่งไปดูเหมือนจะขาดหายอะไรไปสักอย่างก็อยากให้การัมนั้นกลับเข้ามาเติมเต็มส่วนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายยังไงในตอนนี้นะครับทางค่ายเนี่ยก็ยังไม่มีการประกาศใดๆออกมานะครับว่าการัมนั้นจะกลับเข้ามาร่วมโปรโมทกับเพื่อนๆอีกครั้งรวมไปถึงในเรื่องของคดีความนี้เองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรออกมาในตอนนี้นะครับก็ต้องรอการตัดสินแล้วก็รอผลสรุปกันอีกทีนึงแต่ในคลิปนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะมาชวนทุกคนพูดคุยกันว่าถ้าหากการัมนั้นกลับเข้ามาโปรโมทร่วมกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งกระแสจะเป็นยังไง บ้างนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยคิดว่ากระแสของตัววงจะเป็นยังไงกันบ้างกระแสของเพลงจะเป็นยังไงกันบ้างรวมไปถึงกระแสที่ตอบรับกับการกลับมาของ KIM GARAM นั้นจะเป็นยังไงลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับแต่ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเราอยากให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพคิดถึงคนที่อ่านกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็ขอชวนทุกคนมาคอมเมนต์พูดคุยกันแบบสั้นๆง่ายๆกระชับกระชับกันนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยที่ใต้คลิปนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ LE SSERAFIM กันด้วยในตอนนี้นั้นเพลง Fearless เนี่ยชาร์ตดีมากๆเลยจริงๆกระแสของเพลงแล้วก็ตัววงนั้นค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับรวมไปถึงมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับการัมกันมารอติดตามเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะจบลงยังไงกันแน่รอทางค่ายออกมาแถลงการอีกทีนึงเราจะนำมาทำคลิปแล้วก็มาอัปเดตให้ทุกคนทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ